ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่องลูกอีสานบ้านๆ Channel นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเบิ่งอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ผมใส่นะครับในการตกสปิ๋วนะครับในมือนี้นะครับ ผมก็ใส่คันตีปลอมนะครับ คันของผม ซูโม่นะครับ เวท 3-8 นะครับ ยาว 7 ฟุตนะครับ รอกเบอร์ 1000 นะครับ ได้ว่านะครับ เบอร์ 1000 นะครับ สายเอ็น 10 ปอนด์นะครับ ที่ผมใส่นะครับ ก็มาเบิ่งวิธีประกอบกันเลยนะครับ ชุดตียาปลอมนะครับของผม นี่สิมาตกสปิ๋วนะครับ ผมก็จะใส่ทุ่นก่อนนะครับ ทุ่นน้อยนะครับ ผมสิตกเป็นสปิ๋วเปอะนะครับ ที่เพื่อนเอื้อนว่าสปิ๋วเปอะสปิ๋วเปอะนะครับ ส่วนตัวผมก็บ่ได้เก่งนะครับ แต่ว่าก็พอตกได้นะครับ ผมก็จะประกอบตามที่ผมเข้าใจเนาะ สปิ๋วเปอะนี่จะเป็นของทางภาคเหนือนะครับ ที่เพิ่นตก ที่เพิ่นใส่ตกนะครับ เปอะนี่จะเป็นภาษาเหนือนะครับ แต่ว่าผมก็บ่ฮู้ว่าแปลว่าหยัง <laughs> สปิ๋วเปอะสปิ๋วเปอะนะครับ ที่เพิ่นเอิ้นนะครับ ผมจะใส่นี่ครับทุ่น นี่จะมีห่วงอยู่แล้วนะครับ มีลูกหมุนนะครับ ก็จะใส่ทุ่นเข้าไปก่อนนะครับ นี่ผมอยู่ติดถนนนะครับ อาจจะมีเสียงรถแล่นในด้วยครับ <laughs> ใส่ทุ่นเข้าไปก่อนนะครับ ผมก็จะตามด้วย ไล่สต็อปเปอร์นะครับ ไล่สต็อปเปอร์ หนึ่งตัว ไปเลยครับ ใส่ตัวเดียวก็ได้ครับ ลูดกันไปสุดแขนครับ ตะกั่วไปเสียเนาะ ก็ผมก็สิใส่ตะกั่วนะครับ ตะกั่วนี่จะใส่หรือบ่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ นะครับ อันนี้ผมจะใส่เนาะ ใส่ตะกั่วนะครับ กั่วเม็ดน้อยๆนะครับ กะเบ็ดนะครับ ผมปลูกไว้แล้ว เบ็ดนี่ผมจะใส่เป็น เบ็ดเบอร์2นะครับ ของ ชินุนะครับ ชินุเบอร์2ชินุเบอร์2นะครับ ก็มีลูกหมุนนะครับ มีลูกหมุน แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ โอเคครับ ซ้ำนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการประกอบ ชุดตกสปิ๋วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้งทุ่นกันอีกเทื่อนึงนะครับ เป็นอย่างคือตกเป็นสปิ๋วเปอะนะครับ เพราะว่าหนึ่งครับผมสายตาบ่ดีนะครับ สายตาบ่ดีแล้วก็ เวลา เราตั้งทุ่นนะครับ ทุ่นมันจะอยู่นี่เลยครับ อยู่ตรงปลายคันเบ็ดเราเลยนะครับ มันก็จะมองเห็นง่ายนะครับ สปิ๋วเปอะนี่ ก็จะเป็น ตัวนี้ครับ สับแหลกนะครับ ตัวนี้ผสมน้ำใส่ได้เลยนะครับ ผมซื้อมา20 บาทนะครับ ก็มีขายตามร้านตกปลาทั่วไปนะครับ ก็ไปหาเบิ่งได้นะครับ สับแหลกนะครับ ใส่เบิดเลยนะครับ ใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำ ถิ่มไว้จักพักนึงนะครับ หรือจักนาทีหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็มาขยำนะครับ ว่าให้น้ำมันซึมเข้าไปในเหยื่อนะครับ เดี๋ยวมาขยำกันเลยนะครับ ขยำ ซ้ำนี่ก็ใส่ได้นะครับ เหยื่อนะครับผมก็จะมี นี่ให้เพชรไว้ก็จะเป็นนวดนิ่มนะครับ นวดนิ่ม แล้วก็แบบผงนะครับนี่แบบผงนะครับ แบบผงจับจีบนะครับ จับจีบ สังเกตเบิ่งนะครับจะมีเบ็ด สั่นกระเง่านะครับสั่นกระเง่า ผมจะใส่นวดนิ่มไว้ ตัวเง่านะครับ ตัวเง่าตัวล่างนะครับ ไปเลย ตัวบนนี่ก็จะเป็นผงนะครับละลายเร็วนะครับ นี่ตัวนี้ เป็นผงนะครับแบบผง จับจีบ นี่ครับ ก็พร้อมตกนะครับตกได้เลยนะครับ ลมค่อนข้างจะแห้งนะครับนี่ เนี่ย ตกแบบนี้ก็ จะเอาปลายขั้นนะครับปลายขั้นเบ็ดลงในน้ำนะ ไปในน้ำเลยนะครับ ก็ หมุน เห็นไหมเนาะ หมุนสาย ดึงสายให้ตึงนะครับ ตึงไว้ทุ่นก็จะลอยขึ้นมาใกล้ๆเท่านี้แหละ ครับ ทุ่นก็พอเห็นนะครับปิม รอลุ้นอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ <laughs> ก็ค่อนข้าง ลมนะครับ ลมก็ค่อนข้างแฮงนะครับ มาอาจจะแนมบ่เห็นทุ่นนะครับ ก็เป็นการตกสปิ๋วอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ ใช้ได้ผลดีคือกันนะครับ ก็ ผิดถูกจั่งใดก็ต้องขออภัยนำนะครับ อันนี้ผมก็ ทำตามที่ผมเข้าใจนะครับ เฮ็ดตามที่ผมเข้าใจนะครับ ตอนนี้ก็รอลุ้นนะครับ